สวัสดีครับ นี่คือ อี พี ยี่สิบสี่ ของ GoodLifePodcast ในซีรีส์ออกกำลังกายแบบไม่กดดัน แต่เข้าใจใจมากขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญ แต่หลายคนมองข้ามไป ไม่ใช่เรื่องท่า ไม่ใช่เรื่องเทคนิค แต่คือการฟังให้ชัดว่าร่างกายของเรากำลังบอกอะไรอยู่ หัวข้อของตอนนี้คือ ฟังร่างกายของเราให้เป็น แล้วจะออกกำลังกายได้ยาว มาดูที่ข้อแรกกันครับทำไมบางคนดูออกได้นานกว่า เราหมดแรงไว คำตอบอาจไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราไม่เคยฟังร่างกาย เราแค่ใช้มัน แต่ไม่เคยฟังมันเลย หลายคนไปฟิตเนส เปิด YouTube เดินตามทุกอย่าง แต่ลืมไปว่า ทุกคนมีแบบร่างกายของตัวเอง มาต่อที่ข้อ สอง กันครับ บางท่าอาจ work กับเขา แต่อาจพาเราล้าเกิน ไม่ผิดเลยที่เราทำได้ไม่เท่า ไม่ใช่ขี้เกียจ แค่ร่างบางแบบเหมาะกับการเริ่มคนละจังหวะ แบบไหนที่เหมาะกับเราจริง ๆ ล่ะ ต้องเดินคู่กับร่างถึงจะรู้ มาที่ข้อที่ สาม สัญญาณร่างคือเข็มทิศที่บอกว่าเราไหวแค่ไหน ลองนึกภาพนะครับ วันไหนใจล้า พอลุกแล้วเข่าตรึง วันไหนไม่ได้นอนดีแล้ว ยืดหลังแล้วเหนื่อยกว่าปกติ หรือบางทีออกเสร็จเหงื่อก็ไหล แต่ใจไม่ฟื้นเลย สิ่งพวกนี้บอกหมดครับ ว่าเรากำลังหักหรือช่วยตัวเองกันแน่ มาถึงข้อที่ สี่ เสียงร่างดังเบาๆ แต่เริ่มเตือนตั้งแต่แรก ๆ แล้ว เราชอบรอให้ป่วย ชอบรอให้ร่างพัง ชอบรอให้ปวดจนต้องหยุด ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วก่อนน่าจะป่วย ร่างกายกระซิบบอกเราเสมอ มาถึงข้อที่ ห้า ถ้าออกต่อโดยไม่ฟัง แรงจะหายพร้อมใจที่ไม่อยากเริ่มใหม่อีกแล้ว วิ่งหนักจนเข่าเสีย ฝืนสควอตจนล้าสะโพก ฝืนฝึกวันเว้นวันเพราะกลัว plan จะพัง สุดท้ายก็เลิกจริง ๆ เพราะใจไม่ไหว แล้วเราก็ตีตราว่าเราไม่มีวินัย ทั้งที่จริง เราไม่มีพื้นที่ให้ความเมตตาตัวเองต่างหาก มาถึงข้อที่ หก ถ้าเริ่มด้วยการฟังร่าง ไว้ใจใจ การกลับมาจะง่ายกว่าเดิม ไม่ต้องเริ่มยิ่งใหญ่ แค่เริ่มด้วยความรู้สึกว่า ฉันเริ่มวันนี้ เพราะอยากอยู่กับใจและกายจริง ๆ แค่นั้นพอเลยครับ มาถึงข้อสุดท้าย สุขภาพดีเท่ากับวันไหนก็อยากเจอตัวเองในร่างนี้อีก ออกเบาๆทุกวันดีกว่าออกหนักแล้วหายจากกัน สาม เดือน ขอให้คุณเริ่มอยู่กับร่างกายตัวเอง ในแบบที่มันขอบคุณคุณ และอยากพาคุณไปไกลอีกเรื่อยๆ เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ เราจะพูดถึงว่าการออกกำลังกายที่ดีไม่ต้องสุด แต่เสมอคือหัวใจของความสม่ำเสมอที่แท้จริง สวัสดีครับ